หวัดแม่ฮ่องสอนได้มีการส่งมอบบ้านนะครับตามโครงการสร้างซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้และก็ผู้ด้อยโอกาสก็สร้างความดีใจให้กับชาวบ้านที่ประสบในครั้งนี้เป็นอย่างมากครับ นายสุพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนและนางจันเพ็ญกิติพัฒน์พิบูลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ส่งมอบบ้านตามโครงการสร้างหรือซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสให้กับนาง นางหน่อหลู่โพนะครับพงไพรสกุลวัยหกสิบสามปี บ้านเลขที่ แปดสิบสี่ทับสอง หมู่ที่ เจ็ด บ้านห้วยแก้วตำบลผาบ่องอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนให้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองและเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยได้รับงบประมาณจากการก่อสร้างหรือว่าซ่อมแซมบ้านจากเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นเงิน เจ็ดหมื่น บาท
โดยนางหน่อหลู่โพนะคะก็เป็นผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส และเป็นผู้สูงอายุค่ะที่มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง แต่สภาพบ้านนั้นนะคะก็เก่าแล้วก็ทรุดโทรมมาก การสร้างบ้านในครั้งนี้ค่ะได้รับความร่วมแรงร่วมใจจากทุกภาคส่วนในอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จิตอาสาพระราชทาน องค์การบริหารส่วนตำบลผาบ่อง กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่ ช่วยกันนะคะดำเนินการในการสร้างบ้าน พร้อมกับมอบผ้าห่มกันหนาวให้แก่ราษฎรที่บ้านห้วยแก้วอีกด้วยค่ะ
ครับก็มี บ้านหลัง